กลั้นน้ำตาไม่อยู่ เปิดข้อความจากแบมแบมถึงคุณหนุงหนิง แฟนคลับผู้จากไปจากเหตุกราดยิงพารากอน ถัดจากข่าวเรื่องที่แบมแบมกันพิมุกและมาร์คต้วน สมาชิกบอยแบนด์วง GOT7 จากเกาหลีใต้รวมทั้งนนทนนท์และครอบครัว รับเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจคุณหนุงหนิง เพ็ญพิวันมิตรธรรมพิทักษ์แฟนคลับของวง GOT7 และนนทนนท์หลังจากเธอคนนี้สิ้นลมในวัย 30 ปี 10 วันให้หลังจากตกเป็นเหยื่อเหตุกราดยิงที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา และอาการโคม่ามานาน 10 วันล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งเป็นคืนแรกของพิธีบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจคุณหนุงหนิง ณ วัดบางไผ่พระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรี ศาลา 2 โดยทางศูนย์การค้าสยามพารากอนรับเป็นเจ้าภาพในคืนแรกนั้น ก็มีเหล่าอากาเซ่หรือแฟนคลับวง GOT7 จำนวนไม่น้อยเดินทางมาเข้าร่วมพิธีและเก็บภาพบรรยากาศภายในงาน มาอัปเดตให้ทางกลุ่มแฟนคลับได้ทราบกันผ่านทางโซเชียลมีเดียซึ่งในจำนวนนี้แฟนๆได้เห็นพวงหรีดจากแบมแบม มาร์คต้วน รวมทั้งจากบริษัทต้นสังกัดของแบมแบมในเกาหลีใต้ และบริษัทผู้จัด World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวของแบมแบมในไทย ซึ่งมีกำหนดเปิดการแสดงในวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคมนี้ซึ่งในส่วนของแบมแบมที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาติดภารกิจขึ้นโชว์ที่มาเลเซีย นอกจากเขาจะได้ส่งพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัย และเตรียมเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลร่วมกับมาร์คต้วนในค่ำคืนวันนี้คือ 16 ตุลาคม เจ้าตัวยังได้ฝากข้อความแทนความรู้สึกมาถึงคุณหนุงหนิงในวาระสุดท้าย และทางอากาเซ่ชาวไทยที่ไปร่วมงานก็ได้อ่านให้คุณหนุงหนิงได้ฟังภายในงาน จนทำเอาหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ไปตามๆกัน ซึ่งข้อความจากแบมแบมมีใจความว่า ขอบคุณพี่หนิงที่อดทนและพยายามนะครับ หลังจากนี้อยากให้พี่หนิงหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกนะครับ คนทั้งนี้ทั้งครอบครัวและเพื่อนๆอากาเซ่ทุกคน ผมสัญญาจะดูแลทุกคนแทนพี่หนิงให้ดีที่สุดนะครับ ด้วยรักและอาลัย แบมแบม ทั้งนี้พิธีบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจคุณหนุงหนิงมีกำหนดจัดการระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 ตุลาคมนี้ ณ วัดบางไผ่พระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรี